สวัสดีโซเชียลและ YouTube นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมวันนี้นะผมกลับมาอีกครั้งกับไก่ทอดในตำนานนะครับผมผมบอกเลยว่าเจ้าเนี่ยถ้าใครไม่กินนี่ถือว่าผิดนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าไก่ทอดเซินเจิ้นก๊อปเกรด A บวกนะครับผมล่าสุดนี่แซงยอดขายของไก่ลุงเคนตักกี้ไปแล้วนะแล้วก็ตอนนี้เขากำลังจะดันไก่ทอดเขาเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับผมอันนี้เราสั่งมาจากเดอะบังเทอร์นะครับผมไก่ทอดเดอะบราเธอร์จุดเด่นก็คืออันเนี้ยไก่ทอดราคาถูกมากถูกกว่าท้องตลาดทั่วๆไปแน่นอนแนะนำว่าให้สั่งแต่ค่าส่งแม่งแพงชิบหายเลยนะครับผมอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเลยนะอันนี้กูสั่งมาเองนะเนี่ยคือไม่ได้สปอนเซอร์เรามาวางไว้เฉยๆก็กินดีกว่าไปเสียเวลาไป มาครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่านะครับผมเริ่มจากอะไรดีครับน่อง น้องไก่ นำมาต่อที่สะโพกนะครับผม อืม มาครับผม เดี๋ยวต่อไปเราจะ กินอะไรดี นักเก็ตไหม ก็นักเก็ต ลองไก่ไม่มีกระดูก อันนี้เขาใช้ส่วน สันในไก่นะครับผมตัวนี้ ชิมเฮ้ยซอสบาร์บีคิวเขาอร่อยอยู่นะ นี่เลย เนื้อไก่ มีแบบว่าที่ดูอย่างเงี้ยไม่ได้แห้งนะมันมีความแบบนุ่มมีความฉ่ำไม่ใช่ฉ่ำน้ำไก่นะ ฉ่ำน้ำมัน แล้วแต่อร่อยนะอร่อย อันนี้ถือว่าผมให้ ให้ผ่านครับ ผ่านไปเลยไม่ต้องแดก ไก่ที่ร้านมันอ่ะมีอยู่ห้าแบบ จะมีแบบน่อง นะอันนี้จะเป็นแบบจะมีแบบน่อง แล้วก็แบบไก่ไม่มีกระดูกตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของสันในนะครับผม แล้วก็จะมีส่วนของ สะโพกไก่ สะโพกไก่ แล้วก็ นักเก็ต แล้วก็ส่วนสุดท้ายอันนี้เป็น Chicken เหมือน spicy อะไรเงี้ย ถ้ากล้องซูมเห็นนะ ขาวๆนี่คือเป็นพวกผงชูรสไม่ก็ผงโลโบ เคลือบกับ ไอตัวบอแลกอะทำให้มันกรอบอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวผมลองชิมดูไหมตัวนี้เขาบอกว่าเป็นสูตรใหม่ของทางร้านเลยนะ เฮ้ยอร่อยว่ะอันนี้อร่อย อารมณ์เหมือนกินลาบแล้วมีแบบอารมณ์เหมือนข้าวคั่ว แล้วก็เหมือนแบบเปรี้ยวๆอ่ะแซ่บอยู่นะ อันนี้ดีเลยนะตัวเนี้ย ถ้ามีข้าวเหนียวนี่ได้เลยนะเนี่ย ก็วันนี้กินครบทุกส่วนแล้ว ถามว่าทำไมถึงต้องสั่งมาเยอะขนาดนี้นะครับผมพอผมบอกแล้วว่าค่าส่งแม่งแพงมาก แล้วคือทีมงานก็เสือกอยากแดกไง คือช่วงเนี้ยเราอยู่ในช่วงของการลดน้ำหนักใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะกินเยอะไม่ได้ แต่เพื่อแบบหักลบกับค่าส่งแล้ว มันต้องสั่งมาจำนวนขนาดนี้เลยนะ ทีมงานก็อยากแดกด้วย เพราะว่า ครั้งที่แล้วที่เราไปถ่ายคือติดใจไง อร่อย เออ ก็ถ้าสนใจสั่งซื้อตอนนี้ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าไม่น่าออกจากบ้าน ก็เขามีบริการส่ง Delivery ด้วยนะครับผม <laughs> โอ้ยค่าส่งพูดขนาดนี้แล้วใครเขาจะกล้า แต่ถือว่าอร่อยนะเจ้าเนี้ยผมให้แบบ อร่อยเลย มา อีกสักชิ้นอีกสักชิ้น ไม่ต้องห่วงว่า สั่งมาที่บ้านแล้วจะไม่กรอบ เจ้านี้อัดบอแลกเยอะมาก ผ่านไปสามชั่วโมงก็ยังกรอบ ตัว เนื้อไก่ กินแล้ว รู้ได้เลยว่า อันเนี้ยเขาไม่ได้ใช้แบบไก่ที่แบบฟรีซอะ คือเป็นไก่สดแล้วก็ทำทำวันต่อวันจะไม่เก็บค้างคืนนะครับผม เนี่ย ทำไมผมถึงรู้หรอครับผม มัน inbox มาบอกครับ ถ้าเกิดว่าลุงเคนตักกี้เขามีข้าวแล้วทำไม The Brother จะไม่มีข้าวนะ เลียนแบบแม่งทุกอย่าง ก๊อปเกรด เอ อันนี้จริงๆร้านเขาจะมีข้าวหลายอย่างนะแต่ว่าอันเนี้ยที่เราสั่งมาก็คือเป็นสามอันดับที่มันแนะนำว่า ต้องกินนะครับผมเริ่มจากอย่างแรกเลยตัวนี้เป็นสปาเกตตี้ไก่นะครับผมตัวนี้เป็นตัวขายดีคือตอนแรกไม่ได้สั่งหรอกเราสั่งข้าวกะเพรากับข้าวไก่แซ่บแต่มันบอกว่าเฮ้ยเฮียสปาเกตตี้ผมอร่อยนะเว้ยนี่เราก็เลยสั่งมาลองนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเราจะกินตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมีอีกสองตัวอันนี้น่าจะเป็นข้าวยำไก่แซ่บนะครับผมให้ดูสีครับ ทำดีอยู่นะนี่เลย very good แล้วก็อันนี้เป็นข้าวไก่ทอดกระเพราครับผมนี่เลยอันนี้ คือตัวเนี้ยสั่งแยกเป็นชิ้นๆก็ได้แต่ว่าเขาก็จะมีจัดชุดเลยเอาง่ายๆลุงเคนตักกี้มีแบบไหนแม่งมีหมดอะเหมือนเป๊ะๆหลักการเดียวกันเลย มาแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมากินสปาเกตตี้กันนะครับผมนี่ อร่อยนักใช่ไหม ซอสกะเพรา ควรน่าจะเผ็ดแน่ๆเลย หวาน หวานแบบเผ็ดๆอ่ะ ลองชิมไก่ อืมสปาเกตตี้อร่อยกว่าไก่ อันนี้คิดว่าน่าจะทำแบบแนวกะเพราปะ แต่ว่าเราสัมผัสคำแรกที่กินไปอ่ะคือแม่งหวาน หวานแบบหวานสัตว์เลย หวานก่อนแล้วก็มีความเผ็ดตามมานิดๆมันคือรสชาติอย่างนี้เหรอวะ เสียดาย คนตายไม่ได้กิน แต่คนกินเดี๋ยวแม่งก็ตาย ลุงเคนตักกี้เขามีสปาเกตตี้กะเพราขายปะ ไม่มีดิว่าแล้วทำไมแม่งทำไม่อร่อย เพราะถ้าเกิดว่าแม่งมีอ่ะแม่งจะลอกเลียนแบบมาไอ้สองตัวเนี้ย ตอนเนี้ยสาขา kfc แบบใกล้บ้านนี่คือเอาป้ายพวกแม่งสองตัวนี่คือปิดแบนแล้วนะไม่ให้เข้าอะนะคือแบบเข้ามานี่สั่งไก่ชิ้นหนึ่งนั่งประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอะนั่งวิจัยไก่นั่งวิเคราะห์ไก่ คือถามว่า มันเผ็ดไหมเผ็ดดูจากหัวกูดิ เผ็ดแต่มันเป็นแบบรสชาติที่เหมือนแบบกินเข้าไปคำแรกอ่ะมันหวานแบบหวานโดดขึ้นมาก่อนเลยอ่ะ อืมแล้วก็เหมือนแบบ เผ็ดตามมาทีหลังอะไรเงี้ย อือหือ อื้อหือ ดูหน้ากูดิดูเหงื่อดิ ใครบีบแอร์วะ อืม โอ้โหดู เอาจริงมันก็ ก็เผ็ดอ่ะ นั่นแหละครับ หัว ก็ มื้อหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับผมคือเรายังอยู่ในช่วงการ คุมอาหารนะครับผมถ้าสนใจสั่งซื้อนี่เลย เราจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ เขาไม่ได้สปอนเซอร์เลยนะเนี่ยนี่คือกูจ่ายตังค์ซื้อเองนะเนี่ย The brother Chicken นะครับผมตอนนี้ก็คือมี Delivery แล้วก็มีโปรโมชั่นจัดอยู่ที่เพจมันด้วยก็ยังไงไปดูแล้วกันเนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละเออ แล้วกูจะตั้งทำไมมันดูเยอะๆวะ ตอนแรกจะเอาออกแบบว่ากินสี่ชิ้นไงทีมงานบอกว่าเดี๋ยวมันดูแบบไม่อลังการอะไรอย่างงี้ <laughs> อันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไว้เทปหน้าเราจะไปกินอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีจ้า